ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DNA Channel นะสำหรับวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ทีมที่เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสอยู่นะตอนนี้นะ นั่นก็คือทีม eArena แนะนำเพจซื้อขาย ไอ ดี เกม ROV ที่ดีที่สุดมีตั้งแต่ สามร้อย บาทถึง หมื่น บาท อัปเดต ไอ ดี ใหม่ทุกวันปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับใครที่สนใจที่จะซื้อขาย ไอ ดี เกม ROV สามารถทักเพจแอดมินฟองมาได้เลย เดี๋ยวทิ้งลิ้งเพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณมากครับ ก็ถ้ากูเรียกชื่อทีมผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่ากูไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะสำหรับชื่อทีมนี้นะ ก็สำหรับวันนี้นะเราก็จะมาวิเคราะห์รายบุคคลแล้วเราก็จะมาวิเคราะห์ด้วยนะว่าเปอร์เซ็นต์ที่ทีมนี้จะได้เข้ารอบออฟไลน์แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่ทีมนี้จะคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้นั้นจะได้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ในสายตากูก็ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะว่าใน line up นี้มี สอง คนนะที่กูไม่ค่อยรู้จักนั่นก็คือเป็นบีกินกับยี่สี่ซาเวตนะแต่ถามว่าเคยเห็นผ่านๆตาในระดับ semi-pro มาบ้างหรือเปล่าก็คือเคยเห็นมาบ้างแต่คือผลงานพวกเขาแบบไม่ได้โดดเด่นจนกูต้องจับตามองนะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้กูจะข้ามพวกเขาไปแล้วกันเนาะก็อันดับแรกเราจะพูดถึงกันก่อนนะว่าแต่ละคนนั้นจะมาในตำแหน่งไหนนะเพราะว่าถ้าดูในรูปนี่คือเขายังไม่ได้เปิดเผยตำแหน่งนะเดี๋ยวกูจะลองมาวิเคราะห์คร่าวๆนะว่าแต่ละคนนั้นจะอยู่ในตำแหน่งไหนนะก็สำหรับคนแรกที่เราพูดถึงกันเลยนั่นก็คือกัตกัตนะซึ่งแน่นอนเลยว่าคนนี้หลายๆคนน่ารู้จักเขาอยู่แล้วนะเพราะว่าเขาเคยแข่งโปรลีกน่าประมาณซีซั่นหนึ่งแล้วก็ซีซั่นสองนะซึ่งตอนนั้นเขาเล่นในตำแหน่ง jungle นะแล้วก็กูเชื่อเลยว่าการที่เขากลับมาแข่งในครั้งนี้เขาต้องกลับมาในตำแหน่ง jungle อย่างแน่นอน แล้วก็แน่นอนเลยว่าสำหรับดาร์คเซเยอร์นะเป็นใครไปไม่ได้นะนอกจากจอมมี่นะ offlane ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเบอร์ต้นๆของไทยนะแล้วก็ตามมาติดๆนะสำหรับฮาเดตินี่มาในตำแหน่ง mid lane แน่นอนนะเพราะว่าทีมของเขาโซฟซอยตอนที่เขาแข่งคัดเลือกไป อาร์ เอ ซี ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะเขาก็เล่นในตำแหน่ง mid lane นะแล้วก็อีกคนนึงนะที่เราไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะนั่นก็คือไอแบร์นะคือคนนี้กูบอกเลยว่า carry god นะถ้าใครที่ดูคลิปที่กูอวยหมูพีนะจะจำได้ว่าในเกมนั้นนะคนที่โดดเด่นกว่าหมูพีนั่นก็คือไอแบร์นะแล้วกูเชื่อเลยว่าเขาน่าจะมาในตำแหน่ง carry เหมือนเดิมอ่าเหมือนกับตอนที่อยู่ทีมโซฟซอยนะแล้วกูเชื่อเลยว่าเขาน่าจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่น่าจับตามองมากๆอีกคนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเหลืออยู่เพียงตำแหน่งเดียวนั่นก็คือตำแหน่งโรมมิ่งเพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้ที่ สี่ ผู้เล่นคนนี้จะมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งที่จะได้เป็นตัวหลักนะ ก็อันดับแรกนะเราตัดแฮมออกไปก่อนเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าแฮมนี่คือกูตามตรงนะว่ากูไม่เคยเห็นเขาเล่น roam นะอย่างมากก็คือเคยสลับไป carry เคยสลับไป offlane นะแล้วก็ตำแหน่งหลักของเขาก็คือเป็น offlane เพราะฉะนั้นเราตัดเขาออกไปเลยบางทีก็อาจจะเป็นตัวสำรองของตำแหน่ง offlane นะแล้วก็คนต่อมาที่เราจะตัดนั่นก็คือจะเป็นโคลาซอนนะถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าหลายๆคนน่าจำเขาได้นะเขาเคยป่าให้กับทีมบุรีรัมย์ตอนโปรลีกซีซั่นสองนะตอนนั้นเขาใช้ชื่อทีมว่าบุรีรัมย์อาร์กติกบูมนะเพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้น้อยนะที่เขาจะขึ้นมาเล่นตำแหน่งโรมมิ่งนะเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเหลือเพียงแค่สองคนนั่นก็คือเป็นยี่สิบสี่ซาเวตแล้วก็เป็นบีกินนะซึ่งกูเชื่อเลยว่าหนึ่งในสองคนนี้น่าจะได้เป็นผู้เล่นหลักแล้วก็น่าได้เล่นในตำแหน่งโรมมิ่งนะเพราะว่าแน่นอนเลยว่าโค้ชป้อมนี่ไม่ใช่แน่นอนตัดออกนะเพราะว่าโค้ชป้อมแน่นอนเขาไม่ลงมาเล่นนะน่าเป็นโค้ชหลักของทีมนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือเพียงแค่บีกินกับยี่สิบสี่ซาเวตซึ่งกูรู้สึกว่ากูคุ้นๆว่าบีกินเคยเล่น roam นะแต่คือกูไม่กูไม่ค่อยรู้จักเขาสักเท่าไหร่นะเราจะไม่พูดถึงนะเพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้ที่บีกินจะเป็นตำแหน่ง roam หลักแล้วก็จะเป็นอ่ายี่สิบสี่ซาเวตนะที่ได้เป็นสำรองแต่คือกูจำไม่ได้นะว่าเขาเล่นในตำแหน่งไหนนะบางทีอาจจะอ่าเป็นสำรองอแบบ all star ก็ได้แบบสามารถแบบไปได้ทุกเลนก็ได้นะยังไงก็รอติดตามชมแล้วกันเนาะก็สำหรับ line up หลักที่กูวิเคราะห์ได้ก็คือจะเป็นบิกินโรมมิ่งกัดกัด jungle จอมมี่ offlane ฮาเดตินี่ mid lane แล้วก็เป็นไอแบร์อาบิซอนแล้วก็เลนหรือคือเลน carry ส่วนโคลาซอนยี่สิบสี่ซาเวตอาแฮมแซดเนี่ยนะอาจจะเป็นตัวสำรองนะแล้วกูเชื่อเลยว่าโคลาซอนนะบางทีอาจจะได้ขึ้นมาเล่นในตำแหน่ง jungle หลักก็ได้เพราะว่าหลายๆคนได้รู้แล้วว่ากัดกัดมันไม่ได้แข่งนานแล้วถ้าบางทีฝีมืออาจจะตกยังไงก็รอติดตามชมมาแล้วกันเนาะโอเคสำหรับคนแรกที่เราพูดถึงกันนั่นก็คือกัดกัดนะ เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวที่ทำให้หลายๆคนค่อนข้างช็อกนะ เพราะว่าข่าวล่าสุดที่ได้ยินมาจากกัตกัตก็คือโดนทาง Garena แบนนะ ซึ่งนะเขาน่าจะปลดแบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละเพราะว่าโดนแบนตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะ ส่วนสาเหตุการโดนแบน อันนี้ใครอยากรู้นะก็ลองไปตามดูนะ เพราะว่ามันก็มีหลายๆช่องนะที่เขาทำคลิปทำคลิปอยู่นะว่าทำไมกัตกัตถึงโดนแบนนะ ก็สำหรับอ่ากัตกัตนะถ้าเรามองข้ามเรื่องการโยนเกมหรือเรื่องปากแซบไปเนี่ยนะเขาก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีฝีมือเหมือนกันนะเพราะถ้าใครจำได้ตอนที่เขาแข่งอยู่ทีม Alpha Red เนี่ยนะก็พาทีม Alpha Red เข้ารอบออฟไลน์ได้ตลอดนะแล้วก็ยังเป็นอ่าหนึ่งในผู้เล่นนะที่สร้างบาดแผลให้กับทีมเบคอนใน Pro League ซีซั่นหนึ่งสร้างบาดแผลยังไงอันนี้เผื่อใครงงลองย้อนไปดูคลิปที่แล้วเนี่ยนะกูเพิ่งลงไปนะก็คืออ่าสร้างความพ่ายแพ้ครั้งแรกให้กับทีมเบคอนใน Pro League ซีซั่นหนึ่งแล้วก็ตอนนั้นเขาก็ออกมาพูดด้วยนะว่าเฮ้ยประเทศไทย RoV ใครก็ได้นะก็เรียกว่าเป็นวลีฮิตอยู่ช่วงหนึ่งนะคืออย่างที่หลายคนรู้นั่นแหละนะว่ากัดกัดมันไม่ได้แข่งนานแล้วนะกูก็แบบไม่ค่อยอยากจะวิเคราะห์สักเท่าไหร่เพราะว่าก็ไม่ได้เห็นฝีไม้ลายมือของมันมาสองปีแล้วนะบางทีนะมันอาจจะกลับมาพังงาดเหมือนเดิมหรือบางทีอาจจะกลับมาหม้อดับก็เป็นได้นะเพราะฉะนั้นนะคะแนนของกัดกัดตอนนี้เต็มร้อยกูให้อยู่ที่ แปดสิบ คะแนนแล้วกันเนาะโอเคสำหรับคนต่อมาที่เราพูดถึงกันนั่นก็คือจอมมี่นะเรียกได้ว่าหลายๆคนก็ค่อนข้างช็อกนะกับการมาของจอมมี่ในทีมใหม่อย่างอารีนานะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนแรกมันมีข่าวหลุดออกมาว่าจอมมี่เขาจะกลับไปทารอนนะซึ่งอ่าตอนนั้นแฟนคลับทารอนหลายๆคนก็ชื่นใจนะเพราะว่าตอนนั้นโอเวอร์ไฟย้ายออกก็เอออย่างน้อยๆก็มีจอมมี่ย้ายเข้ามานะก็คือ tier แบบคือ tier โอเวอร์ไฟกับ tier จอมมี่คือแบบมันพอๆกันไงนะแฟนคลับทารอนก็ค่อนข้างชื่นใจตอนนั้นที่มีข่าวหลุดออกมาว่าอ่าจอมมี่จะกลับมาทารอนนะแต่ผลปรากฏว่าอยู่ดีๆมาเปิดตัวกับทีมน้องใหม่อย่างทีมอารีนานะก็สำหรับจอมมี่นะคือไม่ต้องพูดเยอะสำหรับคนเนี้ยนะผลงานการันตีอยู่แล้วก็คือเขาแข่ง Pro League มาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งอ่าซีซั่นหนึ่งจนมาถึงซีซั่นเจ็ดคือมึงเข้าใจปะว่าถ้าแบบแม่งฝีมือไม่ดีจริงอะนะเขาอยู่มาไม่ได้จนถึงเจ็ดซีซั่นหรอกเว้ยนะเพราะว่าถ้าแบบ drop จริงถ้ากากจริงอะนะคือไม่ได้แข่ง Pro League ทุกซีซั่นเอาง่ายๆนะเพราะว่ายังไงจอมมี่ก็ยังเป็น offlane เบอร์ต้นๆในสายตากูอยู่นะสำหรับคะแนนเต็มร้อยของจอมมี่ตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบ คะแนนนะโอเคสำหรับคนต่อมาที่เราพูดถึงกันนั่นก็คือไอแบร์นะนี่น่าเป็นครั้งแรกนะที่เขาก้าวขึ้นมาเล่นระดับ Pro League อย่างจริงจังนะก็สำหรับคนนี้นะทีมเดิมของเขาก็คืออยู่ทีมโซออฟซอยซึ่งเป็นทีมระดับ semi-pro แล้วกูเชื่อเลยว่าหลายๆคนนี่อาจจะไม่ได้ดูการแข่งขันระดับ semi-pro อาจจะไม่รู้จักเขาคนนี้นะแม้กระทั่งนะการแข่งขันรายการล่าสุดของเขาอย่าง Road to Glory สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยกูเชื่อเลยว่าหลายๆคนอาจจะจำเขาไม่ได้นะแต่อาจจะคุ้นๆชื่อเขาเพราะอะไรเพราะว่าตอนที่เขาแข่ง Road to Glory สองพันยี่สิบ เนี่ยนะเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นตำแหน่ง carry ที่แม่งโคตรโดดเด่นกูบอกเลยนะตอนกูไปทำคลิป reaction หมูพีหรือ reaction อ่าผู้เล่นคนต่างๆนะในทัวร์ Road to Glory สองพันยี่สิบ เนี่ยนะคือแม่งกูพูดถึงไอแบร์แม่งแทบจะทุกคลิปว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมแม่งโดดเด่นจังวะคนนี้กูว่าต้องแล้วกูก็พูดแบบแล้วเออแม่งต้องมีแบบทีมใหญ่ๆดึงตัวเขาแน่เลยอะไรประมาณนี้และสุดท้ายแม่งก็เป็นไปตามที่กูพูดนะก็คือได้มาเปิดตัวกับทีมใหม่อย่างทีมอารีนานะแล้วกูเชื่อเลยว่าไอแบร์น่าจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นตำแหน่ง Abyssal Dragon Lane ที่มีพรสวรรค์สูงมากนะแล้วก็กูพูดตรงๆนะ top สาม carry ตอนเนี้ยนะไอแบร์เป็นหนึ่งในนั้นนะแล้วกูเชื่อเลยว่าในระดับ Pro League เขาน่าจะพังงาดมากๆนะยังไงก็รอติดตามชมเขาแล้วกันนะคะแนนเต็มร้อยของไอแบร์ตอนนี้คือกูให้ เก้าสิบห้า คะแนนเลยโอเคสำหรับคนต่อมาที่เราพูดถึงกันนั่นก็คือฮาเดตินี่นะซึ่งกูเชื่อเลยว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นชื่อเขาพอสมควรนะเพราะว่าชื่อเขาค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์นะแล้วก็เขาแข่งในระดับ semi-pro มาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะก็คือตั้งแต่อยู่สมัยนิวเวิร์ตั้งแต่บาซ่าวันแล้วก็มาอยู่โซฟซอยนะถ้าตกหล่นยังไงขออภัยด้วยนะอันนี้คือเท่าที่กูจำได้นะก็สำหรับอาฮาเดตินี่นะก็คือจะมาแข่งในตำแหน่ง mid lane ให้กับทีม eArena นะซึ่งกูบอกตามตรงนะว่าผลงานฮาเดตินี่เนี่ยอาจจะแบบไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะแต่คือ การขึ้นมาเล่นระดับ Pro League นะกูเคยพูดหลายครั้งแล้วนะว่าเราจะไม่สามารถดูถูกนักแข่งระดับ semi-pro ได้เลยนะเพราะว่าอย่าง e l e อย่าง iPod Pro เนี่ยตอนแข่งในระดับ semi-pro เนี่ยนะผลงานเรียกได้ว่าไม่ได้โดดเด่นเลยนะแต่คือพอขึ้นมาเล่นระดับ Pro League ก็คือแบบพาทีมทารอนคว้าแชมป์ได้แล้วก็แบบโอ้โหผลงานแม่งโคตรโดดเด่นนะเพราะฉะนั้นบางทีฮาเดตินี่อาจจะเป็นคล้ายๆพวก iPod Pro แล้วก็ e l e ก็ได้นะแบบเออตอนอยู่ semi-pro อาจจะแบบไม่ค่อยมีคนรู้จักนะถึงแบบอาจจะคุ้นๆชื่อนะแต่แบบอาจจะไม่ได้โดดเด่นแต่ขึ้นมาเล่นระดับ Pro League บางทีอาจจะแบบพุ่งกระฉูดเลยก็ได้นะยังไงก็รอติดตามเขาแล้วกันนะก็คะแนนเต็มร้อยของฮาเดตินี่เอาไปสักเจ็ดสิบห้าคะแนนแล้วกันนะโอเคหารูปไม่ได้ยังไงก็ดูรูปรวมไปก่อนแล้วกันนะก็สำหรับคนต่อมาที่เราพูดถึงกันนั่นก็คือแฮมนะก็มีความเป็นไปได้ว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้มาในฐานะนักแข่งนะเพราะว่าถ้าใครจำได้ตอนที่แฮมอยู่ทีมเบคอนก็คือเหมือนเคยเป็นผู้ช่วยโค้ชมาก่อนนะแล้วก็บางทีการมาทีมอ่า eArena เนี่ยอาจจะมาในตำแหน่งผู้ช่วยโค้ชก็ได้นะเพราะว่าหลายคนน่ารู้แล้วนะว่าจอมมี่ก็เป็น offlane หลักอยู่แล้วนะแล้วก็ถ้าแฮมลงมาในตำแหน่งสำรอง offlane เนี่ยนะบางทีมันอาจจะไปซ้ำรอยเดิมก็คืออ่าสำรองที่ไม่มีมันได้ลงก็เป็นได้นะเพราะว่าถ้าจอมมี่ไม่เจ็บไม่ป่วยกูเชื่อเลยว่าอาทีมไม่น่าจะเปลี่ยนออกนะเพราะว่าจอมมี่คือประสบการณ์เขาแบบโชกโชนแบบเยอะมากอยู่แล้วนะแข่ง Pro League มาเจ็ดซีซั่นนะน่าได้ยืนเป็นตัวหลักยาวๆเลยนะก็รูปมันไม่ค่อยมีนะทุกคนนะยังไงก็ดูรูปรวมไปก่อนแล้วกันนะก็สำหรับคนต่อมาที่จะพูดถึงกันก็คือจะเป็นใครนะโคลาซอนเหรอก็สำหรับโคลาซอนคือกูไม่ได้เห็นฝีมือเขานานแล้วนะแต่คือตอนอยู่บุรีรัมย์อาร์กติกวูฟอันนี้เท่าที่กูไปอ่านคอมเมนต์มานะหลายๆคอมเมนต์บอกว่าเขาก็เป็นหนึ่งในตัวแบกของทีมบุรีรัมย์อาร์กติกวูฟเหมือนกันนะยังไงก็รอชมแล้วกันนะเพราะว่าบางทีโคลาซอนนี่แหละนะอาจจะเป็น jungle ตัวหลักก็ได้นะเพราะว่ากัดกันไม่ได้แข่งนานไงบางทีก็อาจจะแบบเออไปซ้อมอะไรกันก่อนอาจจะเอาโคลาซอนมาป่าก่อนนะหรือว่าบางทีอ่า line up ของกัดกันอาจจะไม่เข้ากันนะก็อาจจะเปลี่ยนโคลาซอนมาป่ายังไงก็รอติดตามชมแล้วกันนะก็สำหรับอ่าโคลาซอนคือโคลาซอนกับแฮมเนี่ยคือไม่ขอให้คะแนนแล้วกันนะเพราะว่าไม่ค่อยรู้จักเขาสักเท่าไหร่นะโอเคคนสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงนั่นก็คือมิดกันนี่เหรอที่เฟิร์สวันบอกว่าเขาไปทำอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าการเป็นโค้ชนั่นก็คือโค้ชชุบแป้งทอด motherfucker คือไม่ใช่นะก็คือกลับมาเป็นโค้ชเหมือนเดิมซึ่งกูไม่เข้าใจความหมายที่เฟิร์สวันมันบอกใน stream เลยว่ามิดกันเขาจะไปทำอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าการเป็นโค้ชมันคืออะไรว่าตอนนั้นก็แบบเออแม่งเล่นไปหลายรอบแล้วไอ้โค้ชชุบแป้งทอดเนี่ยนะก็สำหรับมิดกันในสายตากูก็เป็นหนึ่งในโค้ชที่มีประสบการณ์เยอะมากอยู่แล้วนะก็คือคุมบุรีรัมย์มาแบบ สองสาม ซีซั่นนะ สามสี่ ซีซั่นเลยแหละนะแล้วก็ยังเคยพาบุรีรัมย์คว้าแชมป์โปรลีกถึงสองสมัยนะแล้วกูเชื่อเลยว่าเขาก็น่าจะมีกลิ่นพอสมควรแหละไม่เช่นนั้นเขาก็ไม่ได้กลับมาเป็นโค้ชอีกหรอกนะทุกคนนะก็ยังไงก็รอติดตามชมแล้วกันนะกูจะไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะสำหรับคนคนนี้นะโอเคสุดท้ายนี้เราก็จะพูดถึงกันนะว่าเปอร์เซ็นต์ที่ทีมอารีนาจะได้เข้าไปเล่นในรอบออฟไลน์และคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้นั้นจะได้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะคือพวกมึงก็ได้รู้กันแล้วนะว่าในโปรลีกซีซั่นนี้มีมากถึงเจ็ดทีมนะแล้วก็มีมากถึงสี่ทีมที่ได้เข้าไปเล่นในรอบออฟไลน์เพราะฉะนั้นนะสองทีมแรกแน่นอนเลยว่าที่จะได้เข้าไปเล่นในรอบออฟไลน์ก็คือจะเป็นอาสล็อตของทารอนแล้วก็บุรีรัมย์นะเพราะฉะนั้นมันจะเหลือถึงสองสล็อตนะที่ห้าทีมนี้จะต้องแย่งกันนะซึ่งประกอบไปด้วย e w o r d เบค่อน เค โอ จี Valencia แล้วก็ eArena นะซึ่งอ่าสองทีมแรกนะเอ้ยไม่ใช่ดินะทีมแรกที่กูจะตัดออกเลยนั่นก็คือทีม เค โอ จี เว้ยซึ่ง เค โอ จี เนี่ยนะยังไม่ได้เปิดเผย line up เลยนะเว้ยนะแต่กูเชื่อเลยว่านักแข่งดีๆตอนนี้คือแบบมันไปหมดแล้วไงเพราะฉะนั้นนะทีมแรกที่เราจะตัดออกนั่นก็คือ เค โอ จี เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้สูงมากนะที่สี่ทีมนี้จะต้องแย่งสล็อตในการเข้าไปเล่นในรอบออฟไลน์แล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการ อ่าแย่งเข้าไปเล่นในรอบออฟไลน์ของทั้ง สี่ ทีมก็คือเท่ากันเลยนะก็คือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่ทีม eArena จะคว้าแชมป์ใน Pro League ซีซั่นนี้นะมีถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคนนะเพราะว่ากูเชื่อเลยว่าบางทีแม่งอาจจะเป็นม้ามืดก็ได้นะที่แบบอยู่ดีๆก็มาได้แชมป์เลยนะเพราะดูจาก line up คือก็ไม่ใช่ขี้หมูขี้หมานะเว้ยทั้งจอมมี่ทั้งกัดกัดทั้งโค้ชอย่างมิกันที่แบบมากประสบการณ์นะแล้วก็อ่านักแข่งระดับ semi-pro ที่ไฟร้อนแรงอย่างฮาเดตินี่อย่างยี่สิบสี่อย่างฮาเดติอย่างบิกินอย่างอะไรหลายๆคนนะยังไงก็รอติดตามเขาแล้วกันนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย